กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง VF นะครับผม ในส่วนคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนนะครับผมมาดูนะครับผมวิธีการโปรปั๊มเพชร FREEFIRE ไม่โดนแบน100%นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าเชิงปั๊มนะครับ คือ พี่ก็จะแจกนะครับผมบัตรทรูมันนี่มูลค่า 150 บาท 3 รางวัลนะครับผมคือพี่ได้มาฟรีๆนะครับผมไม่บอกนะครับผมว่า ไม่บอกนะครับว่าได้มาจากไหนอ่ะบอกก็ได้ครับ คือมีคน support พี่นะครับคน support พี่เขาก็ส่งมาให้พี่นะครับผม แต่พี่ไม่ได้มาเติมเองหรอกแจก FC ทุกๆคลิปนะกดติดตามไว้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ ไม่พลาดแน่นอนนะครับผมไม่มีการผิดหวังแน่นอนนะครับผม อีกอย่างนะครับผมพี่จะมาเล่าเรื่องตัวนี้นะครับคือ มี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า พี่ชอบยูทูบเบอร์คนไหน มากที่สุด ผมบอกเลยนะครับ บอกจากใจเลยครับ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบคนอื่นนะแต่ผมชอบคนนี้ จากใจเลยนะครับ คือ พี่เนม MJTV นะครับผม นะโอเค ถ้าพี่เนมดูคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่าผมชอบพี่เนมมากนะครับ คือบางคนเขาให้เขาไปเปิดหน้านะครับผมคือไม่รู้ว่าจะให้เขาเปิดทำไมครับ คือ เขาก็เคยเปิดแล้วนะครับ นะ เขาเคยเปิดแล้วตอนประมาณ พี่เนมแคทเอาบีหรอ อาจจะประมาณนั้นนะครับ ตอนร้าน subscribe นะครับพี่เนมก็เปิดนะครับ แต่อย่าดราม่านะครับ คลิปนี้อย่าดราม่านะครับผม คือผมมาเล่าเฉยๆว่า ผมชอบพี่เนมยังไงคือ character พี่เนมเป็นยูทูบเบอร์ที่พูดดีมากนะครับ ใครดูคลิปนี้แชร์ไปให้พี่เนมดูนะครับผมแชร์ไปดูให้พี่เนมดูนะครับผมคือผมไม่ได้มาเกาะดังครับ ไม่ได้มาสร้างดราม่าอะไรเฉยๆนะครับ ไม่ได้มาสร้างดราม่าอะไรนะครับผมแค่พูดจากความในใจที่ FC ถามมานะครับ นะ โอเค ไปดูกัน วิธีการ โอเค นี่ก็เป็นข้อความใหม่นะครับผม นะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ก็คือ บัตรทรูมูลค่า 150 บาท 3 รางวัลนะครับผมนะ โอเคนะครับผมใครอยากได้ก็ เอาไปใส่นะครับนะ โอเค เอาไปใส่นะครับ ใครอยากได้นะครับผมเพชร 470 เพชรนะครับผมมูลค่านะครับผม รวมทั้งหมดก็450 บาทนะครับผม นะครับ ก็ไปเติมใครทันทั้งหมดก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเค ก็ตามนั้นนะครับผมอย่ามาดราม่ากันนะครับผมว่า ผมเกาะดังอะไรไม่ใช่นะครับผมคือมี FC ถามมาผมก็ตอบนะครับผมชอบพี่เนมนะครับผม character ดี นะครับเขาก็ชอบใน character ของเขานะครับ ตามคลิปก็ดีนะครับผมไม่พูดคำหยาบกับ FC นะครับผมไม่ใช่ว่ายูทูบเบอร์แต่ละท่านไม่ดีนะครับ คือผมชอบหมดทุกคนนะครับผม แต่อันที่ชอบชอบก็พี่เนมนะครับที่สุดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ